โอ้ยวันนี้ฉันนัดไปตลาด ฉัน ฉันไปตลาด อืม เดี๋ยวฉันไปอาบน้ำกันดีกว่า ฉันก็พกตังไปพอดีเลย ฉันอยากได้เอาไม้กระทาไปด้วยอ่ะ นี่ สวยไหม อืมลงไปกิ๊กใส่ข้างในด้วยมีน้ำหอม หอมจังเลย หอมจังเลยอ่ะ รีบวิ่งไปเร็ว เอาไว้วันตรุษจีน ใส่ชุดนี้แหละ ใส่ชุดนี้แหละ สวยมากเลยอ่ะ แม่คะ
มีอะไรเหรอลูก
ขอไปตลาดได้ไหมแม่ฝากซื้ออะไรไหม
หนูจะไปตลาดเหรอ
ใช่ แม่ฝากซื้ออะไรมา
เออแม่อยากกินปลาหมึกย่างอ่ะซื้อปลาหมึกย่างมาให้แม่หน่อยนะ
โอเคได้เลย เอาอะไรอีก
เอาแค่นี้ก็พอแล้ว
โอเค
พี่จะไปไหนอ่ะ
ไปตลาดอะไรหรอ
ให้หนูไปด้วยสิ
ไม่ได้
หนูจะไปด้วยนะ
ไม่ได้ เดี๋ยวโดน
หนูจะไม่ดื้อ หนูจะไม่งอแงนะนะ
ไม่ได้
มานี่เร็วมาอยู่กับแม่เร็วไม่ต้องไปหรอกลูก ให้พี่ไปคนเดียวก็พอ ไม่เอาไม่เอาหนูไม่ยอม หนูจะไปกับพี่
แม่ อุ้ม อุ้มน้องไหมสิ จะตามหนูมา
โอเคโอเค ไปเลยลูกแม่เอาน้องมาไว้ในห้องแล้ว
โอเค ไปแล้ว สมหน้าน้อง ชอบตามฉันมาดีนะ ไม่ต้องโดนมั่ง ช่างมันเถอะ ฉันไม่ต้องสนใจ ถึงแล้ว เย้ อืมเดี๋ยวฉันต้องซื้อตามความสั่งแม่ เราอยากกินสายไหมอ่ะ นึกแล้วก็อยากกินอยากกิน ขอเอาแอปเปิลช็อกโกแลตหนึ่งอันค่ะ
ได้จ้า เรียบร้อยจ้า
ขอบคุณค่ะ โอ้ยใหญ่เลย ขอ ขอเอาใส่ใหม่ค่ะ
ได้ครับ เรียบร้อยครับ
ขอบคุณค่ะ อืมลองไม่ดู ซื้อปลาหมึก เอาซื้อปลาหมึกหน่อยค่ะ
เอากี่อันดีครับ
หนึ่งอันค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้ว ที่เหลือเอาซื้อขนมสุก ฉันไป ไปโน่นดีกว่า ไปซื้อของ ฉันจะเอาไปแบ่ง ฉันจะเอาไปใส่ตู้เย็น น้องเผื่อจะได้ดีใจว่าที่ซื้อไอติมให้ จริงๆเลยฉันซื้อให้ตัวเองจริง ซื้อของหน่อยค่ะ อืม เอาวันนี้ก็พอ ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยบาทจ้า
เอาไปค่ะ
ขอบคุณจ้า
ไปแล้ว อืม แหวไม่ดูทางหรอกไปแล้ว แหวน แหวน เว้ยถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวฉันเอาไปจอดข้างในดีกว่า อืม นี่ไงถึงแล้วจอดตรงนี้แหละ
หนูจะไปตลาดกับพี
กลับมาแล้ว
่
แม่คะกลับมาแล้วค่ะ แม่ดูกลับมาแล้ว
โอเค พี่ใจร้ายไม่ให้หนูไปตลาดด้วยหนูไม่รักพี่แล้ว
ทำไมล่ะต้องไปหรอกแม่ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวก็งองแงซื้อลูกโป่งอีก
หนูไม่รักพี่แล้วหนูได้ซื้อปลาหมึกมาให้แม่หรือเปล่า
นี่ค่ะหนึ่งถุง
โอเคขอบใจนะ
หนูวางไว้ตรงนี้นะหน้าทีวีนะ
โอเคจ้า
หนูไปละไปนั่งดูการ์ตูนทีวีดีกว่า <laughs> ไปนั่งดูทีวีดีกว่า นั่งตรงนี้แหละดูทีวีดีกว่า
ไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย